กินข้าวค่ะ มี ตำมะเขือค่ะ ผักชีบ้านๆบ้านเรานี่แหละที่สวนนะคะดูค่ะ ก็มี มีปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนแดดเดียวค่ะพี่น้องค่ะปลาช่อนแดดเดียวค่ะ แล้วตบท้ายด้วยสลัดค่ะพี่น้องดูสิ สลัดสวยๆน้ำสลัดค่ะ วันนี้จะโปะสลัดค่ะ พี่น้องมามาเลยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
มาเข้าจึกสาวบ้านป่าค่ะพี่น้อง
ปรากฏค่ะ
มาค่ะ วันนี้กินอาหารบ้านๆค่ะ เห็นไหมทุกคน นี่ ผักแบบว่า มาทั้งสวนเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง นี่ก็สลัด นี่ก็ สลัดค่ะพี่น้องค่ะดูสิ นี่ค่ะ สลัดตบท้ายด้วยสลัดนะคะ พี่น้องนะคะ มา กินข้าวกันค่ะ นี่ มาเด้อค่ะพี่น้อง อืม อืม
ปุ้ย ปุ้ยทำอะไรปุ้ย
ผักชี
อ่ะปุ้ย เออไอ้เวียนโชยโซ ไอ้ปุ้ย
มาค่ะ
ปุ้ย
อืม
เบอร์
อืม
น้ำปลาขวดละกี่บาท
สามสิบ อะไรนะ
น้ำปลา
ยี่สิบ ยี่สิบ
เยอะได้อะไรกิน
มา <coughs> โบะ โบะ บะรับ ตำมะเขือ นี่
ไฟ ไฟ
อืม
ไฟ นี่
อืม หวานหวาน
เนี่ยไฟ
ผักนี่นะฮะ
เนี่ย
ไม่มีสารอะไรเลย ใส่ปุ๋ยขี้วัวขี้ควาย
ไฟเนี่ย ฮะ
อืม
เออโอ้ยครับ บ้านปืนอ่ะ
อืม อืม มา
เอาเลยค่ะตามสบายเลย อร่อย
อร่อยดูสิ
แซ่บเวอร์
นี่ตบท้ายด้วยสลัด
ใช่
จานหนึ่งเลยค่ะ
เอาเลยโอ้โห อาหารวันนี้
<laughs> บดครับ สีใบไงเหยเคือเธอทำน้ำสลัด อืม คิดถึงฝรั่งนะ ก็ทำน้ำกินใบไงเหยใหญ่มันต้องเป็นอะไรเอง
เรียกชวิง จะงั้นเอง
งานจะเองอร่อยคนเดียวแม่บอกว่าอร่อยคนเดียว
เดียว
อืม
เดี๋ยวเมียนไม่เรียกเปียวันกรอบกรอบกรอบ
อืม
อย่างไอ้ต้มลูกแน่ลูกนก
อืม อืม
งอคุยตัวเสีย เจ้า คอยโอ้โอย
ส่วนยาไม่ค่อย ชอบกิน ผักผักผักต้มผักลวกนะ ชอบกินผักสด อืม อืม กับข้าวแพง หมูก็แพงนะคะพี่น้องไก่ก็แพงค่ะไข่ก็แพง ต้องกินแบบนี้ กินง่ายอยู่ง่าย อืม มีอะไรก็กินกันไป เพราะว่า แพงไปหมดไปทุกอย่าง กินแบบนี้แหละค่ะ อร่อยเลิศ อืม อืม
Hội lại lại ผักกำลวก พวง
อืม
มัน
นี่
เออ ว่าเรื่องก็เวียเก้ามัดอาจับเพียง
จับเปลี่ยน
อืม
ไม่ได้เปิดนี่ที่ไหนเนี่ย
อืม มาได้ค่ะพี่น้อง อืม คุยเลยไม่ต้องจำ อืม มี เอฟ ซี ถามว่า ไม่กินข้าวเหนียวบ้างเหรอ คุณสัญญากินข้าวเจ้า กินค่ะ กินค่ะ
แม่เอ็งกินปู គោមកអាកប្រាំគោមក
กินมีข้าวเหนียวนะคะแต่ เป็นบางเวลาที่ ที่กินนะฮะ
ได้
อืม
เออเรามาสู้กัน กูเขา
อืม อืม ตบท้ายสลัดนะผมกินสลัดให้ดู
ก็มาที่นี่ทำไม
อืม ผักชี สวยๆ
กูกิน กูหาเกิน
อืม อืม
เหลือง มา
ซื้ออะไร
พันสี่พัน ประมาณพันสี่พันห้านี่แหละ ประมาณพันสี่ อืม เอามาเก็บ เอามาเก็บ
กินได้
พรุ่งนี้ค่อยกิน ให้มันสุกก่อน มะละกอ กินได้ลูก ไม่ให้กินนะ อืม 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 อ่ะ โอเค อืม กินสลัดค่ะ ขอกินสลัดนะจ๊ะพี่น้อง อืม
เอากูก็เออ
ผักจากสวนเลยค่ะพี่น้องขา นี่ค่ะ น้ำสลัด น้ำใสนะคะพี่น้อง มาค่ะ นี่จ้ะ มาเด้อพี่น้อง อืม แซ่บ มาค่ะ นี่อยากกิน อืม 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 ปลูกเองค่ะ สลัด อืม อืม
ตั้งงานโต
อืม อืม ผักกาด เรียกผักกาดกาดอะไรนะ เออ กาดสลัดเนี่ย ปลูกไม่ใช่ว่าปลูกง่ายๆนะมันยากนะ บ้านเราอ่ะ อืม อืม อืม
ไอ้ที่อยู่ไหน
เอาตักเอาลูก อืม มาเดินกินผักค่ะ อืม ขอฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะแบบอาหารบ้านๆนะคะ ประสานด้วย สลัด นำสลัดแบบ ชาวยุโรปค่ะพี่น้องก็เลยว่าอยากกินนะคะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะนี่เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามสัญญาณด้วยนะคะสวัสดีค่ะ